จากการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา พวกคุณคงเห็นแล้วว่า ถ้าพวกคุณพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียว พวกคุณอาจจะหมดโอกาสที่จะได้อยู่ที่นี่นะคะ
อย่างที่พวกคุณได้เห็นจากบททดสอบที่ผ่านมาแล้ว อย่าชะล่าใจว่าพวกคุณน่ะคือมืออาชีพ และจะรับมือกับบททดสอบได้ง่ายๆ
ในรอบนี้บททดสอบกล่องปริศนา Black Box นั่นหมายความว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนออกจาก MasterChef Professional
วัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในกล่องด้านหน้าคุณแล้วนะคะ
เปิดออกมาแล้วเจองูอย่างเงี้ย คือแบบทำไม่ได้แน่ๆ
เอามือแตะที่กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกัน หนึ่ง
ไม่กลัวครับเจอได้หมดทุกอย่าง
สอง
ตื่นเต้นมากๆ นี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่วัดความเป็นมืออาชีพของเรา
สามเปิดค่ะ
แค่นี้ อะไรอะ
ปูอัดสามชิ้นข้าวโพดหนึ่งอันไข่หนึ่งฟองมะเขือเทศอีกหนึ่งลูกน่ารักมาน้อยแต่มานะ
เฮ้ยมันเป็นวัตถุดิบ basic เราจะทำเป็นเมนูให้มันดูครีเอทีฟยังไง <laughs> มีแค่นี้เอาไปทำอะไรทึ่งเลยอะ
เห็นวัตถุดิบแล้วอย่าทำไข่เจียวปูอัดมานะครับ เพราะพวกคุณคือมืออาชีพต้องสามารถนำวัตถุดิบเหล่านี้เป็นวัตถุดิบพื้นฐานอย่างจำกัดมาสร้างให้เป็นจานระดับ MasterChef Professional ให้ได้
พวกคุณมีเวลาในการทำอาหาร หกสิบ นาที โดยที่ใต้ station นะคะ จะมีวัตถุดิบเสริมอย่างจำกัดที่ใช้ในการปรุงอาหาร ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.